สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับ กลับมาพบกันในวันอังคารที่ 29 เมื่อวานนี้ทุกคนก็คงได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองของเรา ก็เกี่ยวกับภาวะการสู้รบ ทุกคนก็คงได้ยินเกี่ยวกับการ หยุดยิงทั้งสองฝ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีต่อพี่น้อง ทุกคนที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน เมื่อวานนี้สายล่าก็ไม่ได้ทำคลิปทั้งวันก็นี่แหละครับ ต้องมีภารกิจร่วมกับทางชุมชน เพื่อ จัดส่งสิ่งของที่จะไปบรรเทาทุกข์ให้กับพี่ๆน้องๆที่อยู่ตามศูนย์อพยพ ศูนย์พักพิงชั่วคราวหลายๆจังหวัด แล้วเมื่อวานนี้เป็นไงครับ ทุกคนก็คงได้ยินข่าวเกี่ยวกับการ พูดการประกาศของบอสแล้วก็อุ๋งอิ๋ง แล้วก็น้องอ๋อมแอม ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ การแผนงาน เขาก็มีขั้นมีระบบ ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีที่อยู่ในภาวะที่หยุดยิงแล้ว ทางทีมงานก็จะมีแผนการไปพบปะแฟนคลับ FC คายอ้อ วันนี้วันที่ 29 พรุ่งนี้วันที่ 30 น่าจะเป็นอยู่ที่ อย่างที่บอสแจ้งนะครับ อยู่ที่101แล้วก็มาที่เสริมไทยมหาสารคามอีกรอบ เป็นวันที่ทุกคนก็ อยากเห็นภาพบรรยากาศวันนั้น มันสำคัญที่สุด เพราะว่าระดับวัฒนธรรมจังหวัดของ มหาสารคามจะลงมาชมภาพยนตร์คายอ้อด้วยตนเอง มันเป็นอะไรที่สุดยอดนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ทำของบอสโจและอุ๋งอิ๋งมีแต่สิ่งดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่น่าเชิดชู เมื่อวานนี้ภาพบรรยากาศอยู่ที่ บิ๊กซีบางพีเป็นไงครับ โอ้โห ยิ่งกว่านายก ยิ่งกว่านายก เขาเรียกว่านายกอุ๋งอิ๋ง นายก สมาคมแห่งความสุขแห่งประเทศไทย เป็นอะไรที่สุดยอดละแฟนคลับ FC เขาเรียกว่าเนืองแน่น อยู่ที่ห้าง แล้วพอช่วงเวลาที่น้องมาถึง คนนี่กูเข้าไปโอบล้อม ไปถ่ายรูปไปสัมภาษณ์ไปทุกสิ่งทุกอย่าง เราเห็นแล้วเราก็นู่นน่ะ คิดไปถึง ความสำคัญของใครสักคนที่เป็นผู้นำอะไรประมาณนี้ หลายหน้าจินตนาการนี่สูงมาก เห็นแล้วมันก็อดคิดไม่ได้อะ เราลองคิดภาพผู้นำประเทศไปที่ไหน ก็จะมีคนไปหุ้มล้อมไปให้การต้อนรับก็เหมือนกันอุ๋งอิ๋งไปที่ไหนทีมงานไปที่ไหนในช่วงนี้เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอด2 วันตั้งแต่ลงมาจากกรุงเทพที่ไป ปันสุขให้กับพี่น้องชาวอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษในวันนั้นแล้วก็ลงมาอยู่ที่ เมเจอร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต วันแรกแล้วก็ลงมาบางพลีเมื่อวานนี้ก่อนจะกลับวันนี้ก็ ก่อนจะกลับมาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ถึงจะมีงานมีคิวที่จะไป พบปะแฟนคลับ FC ทางร้อยเอ็ดแล้วก็มหาสารคามพรุ่งนี้แขกระดับเขาเรียกว่า VIP แขกบ้านแขกเมืองของมหาสารคาม วัฒนธรรมจังหวัดจะลงมาชมภาพยนตร์คายอ้อเราเห็นแบบนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วพี่น้องทางฝั่งซ้ายก็ไม่ต้องตกใจนะครับยังไงก็ไปพอเสร็จภารกิจจากตรงนี้ก็จะขึ้นไปทางสุรินทร์ก่อนแล้วก็อุบล แล้วก็น่าจะไปทางฝั่งซ้ายลำดับต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปตามแผนงานที่ตั้งไว้ ปกติวันนี้จะเป็นคิวที่ไปพบปะแฟนคลับ FC ไปให้กำลังใจพี่น้องชาวสุรินทร์แล้วก็วันถัดไปก็จะเป็นอุบลแต่เนื่องด้วย <coughs> สภาวะตอนนี้ยังไม่เต็มร้อย หยุดยิงก็ยังไม่เต็มร้อยเราไว้วางใจเขมรไม่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราเข้าใจดีว่าเขมรเป็นแบบไหนมันเป็นอะไรที่หยุดยิงแต่ก็สั่งกำลังเข้ามาเขาเรียกว่ามาตึงไว้อยู่ที่อุดรมีชัย เป็นหน่วยรบพิเศษของท่านฮุนเส้นแต่ก็ไม่เป็นไรหยุดยิงชั่วพักชั่วคราวก็ได้ ให้แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของอิงเขาได้กระทบไหล่ดาราก่อนไปมอบไปปันความสุขให้พี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ FC ที่เขาได้รับผลกระทบก่อนแล้วเรื่องอื่นก็ช่างมันว่ากันที่หลังทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่สุดยอดสายล่าเห็นแล้วมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าสุดยอดจริงๆ ทั้ง อยู่ที่อาณาจักรของอิง ทีมงานนำทีมโดยพ่ออาชิตะแม่หน่อยก็เขาเรียกว่าเป็นแม่ทัพเลยในการทำเสบียง ทำถุงปันใจให้กับพ่อแม่ FC ที่ได้รับความ ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้โอ้โหเขาเรียกว่าจ้าละวันทีมงานนี่แพ็คของกัน หามรุ่งหามค่ำทั้งวันทั้งคืนเป็นอะไรที่สุดยอดเห็นแล้วนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิงแม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกพ่อโจแม่นุชพ่อนนแม่บีทุกคนมีเขาเรียกว่ามีแต่สิ่งดีให้กับพ่อแม่ FC ทั่วบ้านทั่วเมืองเราเห็นแบบนี้เราก็มีความสุขมันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า ยิ่งทำยิ่งได้ สายล่าเห็นแล้วประทับใจประทับใจตั้งแต่วันที่มา สนามไอโวบายแล้วสายล่าก็เห็นแล้วโอ้โหมันตื้นตันใจมันทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าก็เชื่อว่าทุกคนก็ตื้นตันใจเราเป็นแฟนคลับ FC เราเห็นคนที่เรารักคนที่เราศรัทธามาทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่การเติมเต็มกำลังแรงใจให้กันมันเป็นอะไรที่สุดยอดในยามคับขันแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ทั้งบ้านใหญ่ทั้งบ้านเสียนนท์ทั้งบ้านของแม่ หน่อยพ่อเอกขอให้เจริญเจริญเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมามีแต่สิ่งดีๆแล้วที่จะขาดไม่ได้ก็พ่ออาจิตะแล้วก็พ่อลุงก็เนี่ยอยู่ในทีมงานเนี่ยเขาจะ คอยช่วยเหลือเจือจุนกันอย่างดีพ่ออาชิตะก็เป็นพ่อฮักคนหนึ่งที่ ไม่มีเงื่อนไขทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกสาวเพื่อองค์กรเพื่อครอบครัวหลายๆครอบครัวที่อยู่ในองค์กรของสาวน้อยมันเป็นอะไรที่สุดประทับใจเราเห็นแบบนี้มันก็เขาเรียกว่ามันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ต่อจิตใจของเราเป็นอะไรที่ดีวันนี้น่าจะกลับมาแล้วพักผ่อนอยู่1วันพรุ่งนี้ก็จะทำหน้าที่ต่อนี่แหละครับ เขาเรียกว่าคนดัง ดังขนาดไหนก็จะเหนื่อยขนาดนั้น และเราก็เห็นภาพบรรยากาศน้องไม่เคยพูดสักครั้งไม่เคยบอกสักคราวเลยว่าตัวเองเหน็ดเหนื่อยทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ มอบความสุขก็สุดยอดแล้ว แล้วก็มาเติมเต็มกำลังแรงใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบมันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เห็นแบบนี้แล้วเจริญเจริญ ภาพยนตร์คายอ้อขอให้ทะลุหลักร้อยล้านขึ้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราจะมาดูกันว่าคายอ้อผลสรุปในวันนั้นจะถึงเป้าที่ตั้งไว้ไหมแล้วพ่อนนท์จะได้โกนหัวไหมเรามาลุ้นกันทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆแน่นอนมันเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วมันก็มีความสุขครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาพูดคุยถึง ซุปตาเมื่อวานนี้อยู่บิ๊กซีแทบไม่น่าเชื่อว่าแฟนคลับ FC จะให้การต้อนรับขนาดนี้ทั้งภาพยนตร์คายอ้อ ทั้งอยาก เขาเรียกว่าอยากจะมากระทบไหล่ดาราแน่นถนัดบิ๊กซีบางทีแทบแตกเมื่อวานนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ